เมื่อผู้จัดการที่เคยลบหลู่ยายผู้ทำอาหารสุดอร่อยไม่รู้เลยว่าคนที่เขาทำร้ายคือแม่ของประธานบริษัท เรื่องราวจะจบลงอย่างไร จากการถูกไล่ออกในที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนที่เคยล้มเหลวกลับมาพิสูจน์ตัวเอง มาร่วมติดตามเรื่องราวสุดช็อกที่จะทำให้คุณตะลึงและคิดไม่ถึงจนถึงตอนสุดท้าย แดดบ่ายสาดลงบนลานจอดรถของบริษัทอาหารชื่อดัง อากาศร้อนจัดจนยางรองเท้าของพนักงานบางคนเริ่มละลายเล็กน้อย กลิ่นอาหารลอยมาแต่ไกล กลิ่นต้มยำร้อนแรงผสมกับกลิ่นกระเทียมเจียวหอมฉุย ภายในโรงอาหารชั่วคราวของบริษัท กลุ่มพนักงานใหม่กำลังนั่งกินข้าวกลางวันด้วยท่าทางเหนื่อยล้า ตรงมุมหนึ่งของโรงอาหาร หญิงชราสวมเสื้อผ้าธรรมดาใส่ผ้ากันเปื้อนสีจางกำลังตักแกงใส่ถ้วย มือของเธอสั่นเล็กน้อยจากอายุที่มาก แต่การตักแกงของเธอแป๊ะทุกถ้วยไม่มีแม้แต่หยดเดียวที่หก ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีกรมท่าก้าวเข้ามา ใบหน้าของเขามั่นใจเต็มไปด้วยความหยิ่งโส เขาคือผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลคนใหม่ ชื่อของเขาคือคุณเกริก เขามองหญิงชราด้วยสายตาดูถูก ยิ้มเหยียดออกมามุมปากก่อนจะพูดเสียงดังจนทั้งโรงอาหารเงียบ อาหารฝีมือยายบ้านนอกนี่เหรอที่พนักงานต้องกิน หญิงชราเงยหน้าขึ้นมาช้า หาหะ แววตานิ่งไม่ตอบโต้อะไร ไม่สะอาดแน่ๆดูมือสิสั่นยังกับจะทำช้อนตก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากพนักงานบางคนที่อยากเอาใจ หญิงชราหันกลับไปตักแกงเงียบ หาหะ เกริกเดินเข้ามาใกล้แย่งช้อนจากมือเธอ ตักแกงชิมแล้วบ้วนทิ้งลงถังขยะ นี่มันรสชาติของของเหลือจากวัดชัดๆบรรยากาศรอบตัวเงียบกริบ แม้แต่เสียงพัดลมเพดานก็เหมือนจะหยุดหมุน ทันใดนั้น เสียงส้นรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นอย่างหนักดังมาจากทางเข้า หญิงวัยกลางคนในชุดสูทหรูหราก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม เธอคือประธานบริษัท ทุกคนลุกขึ้นยืนทันที เกริกหน้าซีดลงเล็กน้อยแต่ยังคงยิ้มฝืน ขอโทษครับท่านประธานผมกำลังจัดการกับปัญหาพนักงานแปลกปลอมอยู่ ประธานหญิงเดินตรงไปยังหญิงชราผู้นั้น จับมือของเธออย่างทนุถนอม แม่คะมาทานข้าวด้วยกันนะคะหนูคิดถึงฝีมือของแม่เหลือเกิน เสียงรอบข้างเหมือนหยุดลงทุกอย่าง หัวใจของเกริกเต้นแรงเสียงกึกก้องในหูเขาดังไม่หยุด เขาพูดอะไรไม่ออก มือที่ถือแฟ้มงานแน่นจนข้อขาวซีด ประธานหันมามองเขาด้วยสายตาเย็นเยียบ คุณเพิ่งไล่แม่ฉันออกจากโรงอาหารด้วยวาจาหยาบคาย เกริกยกมือขึ้นเหมือนจะขอโทษ แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปาก ประธานยกโทรศัพท์ขึ้นกดเบอร์ภายใน พูดเพียงประโยคเดียว ยกเลิกสัญญาจ้างผู้จัดการเกริกทันทีส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาด้วย เสียงฝีเท้าเร่งรีบของเจ้าหน้าที่ดังมาจากด้านนอก ใจของเกริกเต้นแรงขึ้น เขาหันไปมองหญิงชราที่ยืนสงบ ในมือเธอยังถือช้อนตักแกงด้วยท่าทางมั่นคงเหมือนเดิม กลิ่นต้มยำเริ่มอบอวลไปทั่วห้องอีกครั้ง แต่เกริกรู้สึกว่ามันขมในลำคออย่างประหลาด ร่างของเขาสั่นไหว ขณะที่มือของเจ้าหน้าที่วางลงบนบ่าของเขาอย่างหนักแน่น เกริกถูกพาเดินผ่านสายตานับสิบที่จับจ้อง ไม่มีใครพูดอะไร แต่ความเงียบเหล่านั้นกลับดังกว่าคำตำหนิใด หาหะ เท้าของเขาก้าวไปอย่างอึดอัด เหมือนพื้นที่เดินอยู่กลายเป็นหลุมลึก เจ้าหน้าที่เปิดประตูด้านหลัง แสงแดดจ้าแผดเผาจนเขาต้องหยีตา ลมร้อนปะทะใบหน้าพร้อมกลิ่นควันจากโรงอาหาร กลิ่นที่เมื่อครู่เขาดูแคลน ตอนนี้กลับติดจมูกอย่างน่ารำคาญ เสียงประตูปิดดังสนั่น เหมือนตอกฝาโลงแห่งศักดิ์ศรีของเขาเอง ด้านในโรงอาหาร ประธานหญิงหันไปยิ้มให้แม่ของเธอ แม่คะกลับมาทำต้มยำให้พนักงานกินอีกนะคะทุกคนคิดถึงรสมือแม่ หญิงชรายิ้มอย่างอบอุ่น พนักงานรอบข้างต่างตบมือเบาๆด้วยความโล่งใจ เสียงหัวเราะเริ่มกลับมา กลิ่นต้มยำหอมฉุยยังคงลอยอยู่ในอากาศ ตรงหน้าหม้อแกง ป้ายเล็กๆเขียนด้วยลายมือบรรจงว่า ครัวแม่ของประธาน ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีกด้วยความดูแคลน ข้างนอกอาคาร เกริกนั่งบนฟุตบาทด้วยความสิ้นหวัง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ไม่มีสายเรียกเข้าไม่มีข้อความไม่มีข้อเสนอใหม่ แค่เงาสะท้อนของตัวเองบนหน้าจอ สะท้อนให้เห็นชายที่พ่ายแพ้ทั้งอาชีพและศักดิ์ศรีในวันเดียว เขามองกลับไปยังอาคารเบื้องหลัง ที่ซึ่งเขาเคยยืนอยู่สูงสุด ตอนนี้กลับถูกไล่ออกมาอย่างอัปยศ เพียงเพราะดูถูกผู้หญิงคนหนึ่ง คนที่เขาไม่รู้ว่าเป็นแม่ของประธานบริษัททั้งองค์กร เกริกลุกขึ้นช้า หาหะ ฝุ่นจับตรงกางเกงเขาเต็มไปหมด แต่เขาไม่ได้ปัดมันออก เขาเดินไปที่ลานจอดรถ รถคันหรูของเขาจอดอยู่ แต่กุญแจยังอยู่ในห้องทำงานที่เขาไม่มีสิทธิ์กลับเข้าไปอีกแล้ว เขาหยุดยืน หายใจเข้าลึก หาหะ ลมร้อนพัดผ่าน แต่มันไม่อุ่นมันแสบหน้า ในสมองของเขามีแต่คำพูดของประธานหญิงวนซ้ำ คุณเพิ่งไล่แม่ฉันออกจากโรงอาหารด้วยวาจาหยาบคาย เสียงนั้นเย็นชา แต่กลับทิ่มแทงยิ่งกว่าตะปู เขาค่อยๆเดินออกจากบริเวณบริษัท ไม่มีใครสนใจเขาอีก เขาเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ผ่านเข้ามาแล้วก็หายไป ระหว่างทาง เขาเดินผ่านร้านข้าวแกงข้างทาง กลิ่นต้มยำโชยมาเบา หาหะ กลิ่นคล้ายกับที่เขาเคยดูถูกในโรงอาหารเมื่อเช้า คราวนี้มันหอม ไม่ใช่เพราะเปลี่ยนใจ แต่เพราะเขาเริ่มรู้ว่า ความจริงบางอย่างต้องเจอกับตัวเองก่อนถึงจะเข้าใจ เขานั่งลงที่โต๊ะเก่าๆหน้าร้าน แม่ค้าสูงวัยเดินมารับออเดอร์ ท่าทางเธอคล้ายกับหญิงชราในโรงอาหาร เกริกมองเธออยู่นาน ก่อนจะพูดเบา หาหะ ขอข้าวต้มยำหนึ่งถุงครับไม่เผ็ดมากนะครับ มือของแม่ค้าขยับอย่างคล่องแคล่ว กลิ่นพริกขั่วผสมกับน้ำมะนาวอ่อนๆลอยขึ้นแต่จมูก เขาหยิบเงินยื่นให้ หญิงชรารับมันแล้วยิ้มอบอุ่น ลูกชายฉันก็เคยทำงานในบริษัทใหญ่เขาเคยคิดว่าแม่ทำอาหารไม่ดีพอ เกริกชะงักไปเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างบีบแน่นที่อก แต่เขากลับมาแล้วข้ากลับมานั่งกินข้าวกับแม่ทุกวัน เธอยิ้มอีกครั้ง แล้วเดินกลับไปยังหม้อแกงของเธอ เกริกนั่งนิ่ง ข้าวต้มยำอยู่ตรงหน้าแต่เขายังไม่กิน เขาเพิ่งเข้าใจว่า ความอร่อยของอาหารไม่ได้อยู่แค่รสชาติ แต่อยู่ในมือที่ตั้งใจทำ และหัวใจที่ไม่เคยดูถูกใคร เกริกนั่งมองถุงข้าวต้มยำในมือตัวเอง น้ำซุปขุ่นใสสะท้อนแสงแดดระยิบ พริกป่นลอยเบาๆบนผิวน้ำราวกับไฟที่ยังไม่ดับ เขาหยิบช้อนขึ้น ซดน้ำคำแรก รสเปรี้ยวซ่าผ่านปลายลิ้น ตามด้วยเผ็ดร้อนที่ค่อยๆแผ่ไปทั่วปาก เขาหลับตา รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง วันที่แม่ตักข้าวร้อนๆให้กินตอนกลับจากโรงเรียน แต่ตอนนี้ เขาไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีแม่ให้พูดคำว่าขอโทษ ด้วยซ้ำ มือเขากำแน่น ความอัปยศยังคงติดอยู่ในใจ เขาลุกขึ้น เดินย้อนกลับไปทางบริษัท ไม่ใช่เพื่อขอคืนตำแหน่ง แต่เพื่อขอโทษ เมื่อเขาเดินมาถึงประตูหน้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำเขาได้ แต่ไม่มีใครขวาง เขาเดินเข้าไป ผ่านโรงอาหารที่ยังคงครึกครื้น กลิ่นอาหารลอยตลบ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้น่ารังเกียจ เขาเห็นประธานหญิงกำลังนั่งกินข้าวกับแม่ โต๊ะเรียบง่ายไม่มีเครื่องเงินไม่มีผู้ช่วยไม่มีใครแต่งหน้าหนา เกริกเดินเข้าไป สายตาของพนักงานทุกคนจับจ้อง ประธานเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอยังนิ่งเย็นและมั่นคง ผมไม่ได้มาเพื่อเรียกร้องอะไรครับ เสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน ผมมาเพื่อขอโทษแม่ของคุณและคุณ หญิงชราหยุดกิน มองหน้าเขานิ่ง หาหะ ก่อนจะยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกลูกคนเราผิดได้ถ้ารู้จักแก้ไข น้ำเสียงเธอนุ่มนวลเหมือนลมหายใจยามเช้า อบอุ่นและไม่ปิดกั้น ประธานหญิงยังไม่พูด แต่หยิบแก้วน้ำให้แม่ของเธอ แล้วหันกลับมามองเกริก คุณไม่มีตำแหน่งในที่นี่อีกแล้ว เกริกพยักหน้าช้า หาหะ ครับผมเข้าใจ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณคิดจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เธอมองตรงเข้าไปในตาเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการไม่ใช่ในฐานะหัวหน้าแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เธอหยุดเล็กน้อย ประตูฝึกงานที่โรงครัวยังเปิดเสมอ เสียงพูดคุยในโรงอาหารเงียบลงอีกครั้ง เกริกนิ่ง เกริกเดินเข้าสู่โรงครัวด้านหลัง ผ้ากันเปื้อนผืนใหม่ถูกวางไว้บนโต๊ะไม้เก่า หาหะ กลิ่นของน้ำยาล้างจานและควันจากหม้อแกงอุ่นๆคลุ้งไปทั่ว พื้นห้องครัวเปียกเล็กน้อย เสียงมีดหั่นผักดังเป็นจังหวะ สม่ำเสมอราวกับเครื่องดนตรีที่ไม่มีใครสนใจฟัง เขาหยิบผ้ากันเปื้อนขึ้นมาสวม มือสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเขาไม่เคยรู้สึกต่ำต้อยเท่านี้มาก่อน หญิงชราที่เขาเคยดูแคลน ยืนอยู่หน้าเตาไฟ เปลวไฟเต้นระบำใต้หม้อแกง เธอไม่หันมามอง แค่พูดเสียงเรียบ หาหะ ล้างมือก่อนแล้วหั่นหัวหอมให้แม่หน่อย เกริกรีบเดินไปที่อ่าง น้ำเย็นไหลผ่านมือที่เคยกุมปากกาเซ็นคำสั่งไล่คน วันนี้มันจับมีดหั่นหัวหอมแทน เขานั่งลงที่โต๊ะหั่นผัก แสงจากหลอดไฟสีส้มตกกระทบใบหน้า กลิ่นหัวหอมแรงจนแสบตา น้ำตาเริ่มไหล เขาไม่แน่ใจว่าเพราะหัวหอม หรือเพราะความรู้สึกข้างในที่พุ่งขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เขาหั่นต่อ ไม่พูดอะไร เสียงในครัวเริ่มผ่อนคลาย พนักงานครัวบางคนหันมายิ้มให้เขา ไม่มีคำพูดไม่มีคำล้อเลียน แค่การยอมรับเงียบๆว่าเขาเริ่มต้นใหม่ได้ เมื่อหัวหอมถูกหั่นเสร็จ หญิงชราหยิบชามใส่ต้มยำยื่นให้ กินก่อนเดี๋ยวค่อยล้างหม้อ เขารับมันมาด้วยมือสองข้าง ตักคำแรกเข้าปากช้า หาหะ รสเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ด ทุกอย่างลงตัว แต่สิ่งที่เติมเต็มที่สุดคือความเข้าใจ ความอ่อนน้อม และความตั้งใจที่ไม่มีใครมองเห็นจากภายนอก เกริกวางช้อนลง เงยหน้าขึ้น น้ำตายังคลอ วันนี้เขาไม่ใช่ผู้จัดการ ไม่ใช่คนใหญ่โต แต่เขาได้กลับมาเป็นคน หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนเริ่มมาเยือน สายฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีของโรงอาหาร เสียงน้ำไหลลงรางฟังดูสงบกว่าครั้งไหน ภายในครัว เกริกยืนอยู่หน้าเตาไฟ ผ้ากันเปื้อนของเขาเต็มไปด้วยรอยซอสรอยแกง มือของเขาขยับคล่องขึ้น หั่นผักอย่างแม่นยำเคี่ยวน้ำซุปจนได้กลิ่นที่คุ้นเคย เขายังไม่ใช่พ่อครัวใหญ่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเรียกเขาว่าอดีตผู้จัดการอีกต่อไป พนักงานทุกคนเรียกเขาแค่ พี่เกริก หญิงชราผู้นั้นยังคงยืนข้างเขา เป็นทั้งครูและเพื่อนร่วมงาน บางครั้งเธอจะพูดเบาๆขณะคนหม้อแกง แกงจะอร่อยไม่ใช่เพราะเครื่องเยอะแต่เพราะใจมันนิ่ง เกริกพยักหน้าเงียบๆทุกครั้ง และรู้ดีว่าเธอไม่ได้พูดถึงแค่อาหาร วันหนึ่ง ประธานหญิงเดินเข้ามาในครัว ไม่ได้สวมชุดหรูหรา แค่เสื้อยืดกางเกงผ้าและรองเท้าผ้าใบ เธอเดินมายืนหน้าหม้อข้าว หยิบทัพพีขึ้นมา แล้วตักข้าวลงจานด้วยมือของตัวเอง หันมามองเกริก วันนี้พอมีเวลานั่งกินข้าวด้วยกันไหมคะ เกริกสบตาเธอ ไม่หลบเหมือนเมื่อก่อน มีครับ เขายิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ได้รับการยกโทษ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง พวกเขานั่งกินข้าวเงียบๆข้างกัน เสียงฝนยังคงตก กลิ่นต้มยำหอมกรุ่นลอยไปทั่วโรงอาหาร ชีวิตของเกริกอาจไม่กลับไปหรูหราอีก แต่เขาได้บางสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ศักดิ์ศรีที่ไม่ต้องการตำแหน่งใดมารองรับ และหัวใจที่อ่อนโยนพอจะยอมก้มลงเรียนรู้จากความผิด สายฝนยังคงโปรยปราย รอบตัวเงียบสงบ เสียงช้อนกระทบจานเบาๆเป็นจังหวะเดียวกับการหายใจของคนทั้งคู่ ข้างนอก พนักงานบางคนเดินผ่าน เห็นภาพอดีตผู้จัดการนั่งกินข้าวกับประธาน ไม่มีใครเอ่ยปาก แต่ในใจทุกคนรู้นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง หญิงชราเดินมายื่นแก้วน้ำให้ กินน้ำตามหน่อยลูกต้มยำแม่ทำเผ็ดไปนิด เกริกรับแก้วมา อร่อยมากครับขอบคุณครับแม่ คำว่าแม่หลุดออกจากปากโดยไม่ตั้งใจ แต่หญิงชรากลับยิ้ม ยิ้มเหมือนเข้าใจ ยิ้มเหมือนให้อภัย หลังอาหาร เกริกเดินไปล้างจาน มือเปียกน้ำเย็น แต่ในใจกลับอุ่นอย่างแปลกประหลาด ขณะวางจานใบสุดท้าย เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง พี่เกริกครับมีเด็กฝึกงานใหม่เข้าครัววันนี้ประธานบอกให้พี่ดูแลเขาหน่อย เกริกหันมา เด็กหนุ่มผอมบางยืนอยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล เขายิ้ม แล้วเดินเข้าไปจับไหล่เบา หาหะ ไม่ต้องกลัวนะเริ่มจากล้างหัวหอมก่อนเดี๋ยวพี่สอนเอง เสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้น ในห้องครัวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบของอัตตา ตอนนี้กลายเป็นห้องเรียนของความอ่อนน้อม ประธานหญิงยืนดูอยู่จากทางเดิน ในมือยังถือแก้วกาแฟ สายตาเธอนิ่ง สงบ เธอยิ้ม ยิ้มเล็กน้อย เหมือนยินดีที่ได้เห็นชายคนหนึ่ง ล้มลง เรียนรู้ และลุกขึ้นใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีที่แท้จริง เรื่องราวของเกริกอาจไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จ แต่เป็นเรื่องของการกลับมาเป็นคนที่ดีพออีกครั้ง ภายใต้กลิ่นต้มยำ เสียงฝน และคำขอโทษที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ขณะเด็กฝึกงานเริ่มล้างหัวหอม เกริกยืนข้างๆคอยสอน เสียงน้ำไหลเบาๆผสมกับเสียงฝนข้างนอก เขายื่นมีดให้เด็กหนุ่ม จับตรงนี้ระวังปลายนิ้วอย่ารีบใจเย็น เด็กหนุ่มพยักหน้า มือยังสั่นเล็กน้อย แต่เกริกไม่ว่าอะไร เขารู้ดีว่าทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์ เหมือนที่เขาเคยยืนตรงจุดนี้ หญิงชรายืนห่างออกไป สังเกตด้วยสายตาอบอุ่น แล้วหันไปเติมหม้อแกงเงียบ หาหะ มุมหนึ่งของครัว กระดานไม้เล็กๆติดอยู่ข้างผนัง มีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า จงใส่ใจในสิ่งเล็กน้อยเพราะมันสร้างรสชาติที่ยิ่งใหญ่ เกริกเดินไปหยุดอ่าน ยิ้มบาง หาหะ แล้วหยิบผ้าเช็ดมือมาผูกกับเข็มขัด เขาหันไปหาเด็กฝึก พร้อมไปเรียนล้างหม้อกับพี่ไหม เด็กหนุ่มหัวเราะออกมา พร้อมครับพี่เกริก พนักงานในครัวเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เสียงหม้อกระทบเตา กลิ่นพริกลอยปะทะจมูก เสียงพูดคุยแทรกเสียงฝน ในความวุ่นวายเล็กๆนี้ ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่มีความหมาย เกริกไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาคือพี่เกริกในครัว คือคนที่เคยล้มเหลว แต่เลือกกลับมายืนตรงนี้ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป และทุกวัน ภายใต้กลิ่นต้มยำ เขาค่อยๆปรุงชีวิตใหม่ ทีละคำ ทีละคน ทีละใจ ยามเย็นเริ่มมาเยือน แสงสุดท้ายของวันลอดผ่านช่องหน้าต่าง ทาบเงาของทุกคนในครัวลงบนพื้นซีเมนต์ที่เปียกชื้น เกริกถอดผ้ากันเปื้อน พาดไว้บนตะขอไม้ข้างฝา เช็ดมือกับผ้าขาวบางแล้วหันไปมองรอบครัวอีกครั้ง หม้อแกงวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ พนักงานบางคนเริ่มปิดเตา หญิงชรากำลังเก็บของเบาๆอย่างที่เธอทำทุกวัน เธอไม่เคยบ่นไม่เคยเหนื่อยให้ใครเห็น เด็กฝึกงานโบกมือให้เกริก พรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่ เกริกพยักหน้าส่งยิ้มให้ พรุ่งนี้อย่ามาสายเดี๋ยวได้ล้างหม้อเพิ่มสองใบ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แล้วก็เงียบไปพร้อมฝนที่เริ่มซา เมื่อทุกคนออกไป เกริกเดินกลับมาที่โต๊ะเก่าๆใกล้หน้าต่าง ที่นั่นมีข้าวกล่องเล็กๆวางอยู่ มีโน้ตเขียนว่า สำหรับลูกชายแม่จากแม่ครัวคนเดิม เขานั่งลงเปิดกล่องออก ในนั้นมีข้าวคลุกกะปิไข่เจียวและหมูหวานวางเรียงอย่างเรียบง่าย กลิ่นหอมกระจายทันทีที่เปิดฝา เกริกตักข้าวเข้าปาก น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะเขารู้แล้วว่า บางครั้ง ความรักไม่จำเป็นต้องพูด ไม่ต้องประกาศ แค่วางอยู่ตรงหน้า ในข้าวกล่องใบเล็กๆที่เต็มไปด้วยความห่วงใย เขานั่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแสงเย็นสุดท้าย พร้อมหัวใจที่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องเอาชนะใครอีกต่อไป เพราะชัยชนะที่แท้จริง คือการยอมรับความผิดของตัวเอง และเลือกเปลี่ยนมันด้วยมือสองข้าง วันรุ่งขึ้น เสียงตะหลิวจะดังอีกครั้ง หัวหอมจะถูกหั่นใหม่ หม้อจะแดงขึ้นอีกหม้อ และเรื่องราวก็จะดำเนินต่อไป ในครัวเล็ก หาหะ ที่ไม่เคยดูหรู แต่เต็มไปด้วย ศักดิ์ศรีกลิ่นเครื่องแกง และหัวใจของคนที่เลือกจะดีขึ้น ยามค่ำคืนมาเยือนเต็มที่ ไฟในครัวยังเปิดดวงเดียว ให้แสงอ่อนๆเหลือไว้พอเห็นเงาของชายคนหนึ่ง นั่งสงบนิ่งหน้าโต๊ะไม้เก่า เกริกวางช้อนลง ข้าวกล่องหมดพอดี แต่ในใจเหมือนได้เติมเต็ม เขายืดตัวพิงพนักเก้าอี้ ฟังเสียงลมพัดเบา หาหะ และเสียงแมลงกลางคืนที่แว่วจากนอกหน้าต่าง สายตาเขาเหลือบไปเห็นภาพขาวดำเล็กๆติดบนผนัง เป็นภาพเก่าหญิงชรายืนคู่กับชายคนหนึ่ง ทั้งคู่สวมผ้ากันเปื้อนยิ้มกว้างหน้าร้านอาหารข้างถนน เกริกลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้ ปลายนิ้วสัมผัสขอบกรอบไม้ ฝุ่นบางๆเกาะอยู่ ใต้ภาพนั้น มีตัวอักษรจางๆเขียนไว้ว่า อาหารไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่เปลี่ยนใจคนได้ เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนภาพนั้นสะกดเขาไว้ ประตูด้านหลังแง้มเบา หาหะ หญิงชราโผล่หน้าเข้ามา เธอมองเขานิ่งๆแล้วพูดเบา หาหะ ลูกชายแม่เคยบอกว่าอยากเปิดร้านข้าวแกงกับแม่ เสียงเธอสั่นนิด หาหะ แต่เขาจากไปก่อน เกริกหันมามองเธอ ไม่มีคำพูดใดเอ่ยออกมา มีเพียงสายตาเข้าใจลึกซึ้ง เธอยิ้ม ถ้าลูกจะสานฝันให้เขาแม่ก็จะอยู่ข้างๆ เกริกพยักหน้า ช้า หาหะ มั่นคง และในค่ำคืนที่เงียบสงบ ใต้แสงไฟดวงเดียวในครัว คำสัญญาเล็กๆก็ถือกำเนิดขึ้น คำสัญญาที่จะใช้สองมือ สองใจ ปรุงไม่ใช่แค่อาหาร แต่ปรุงอนาคต ด้วยรสชาติของความเสียใจความเข้าใจ และความรัก เงาสองเงาในครัว ยังคงขยับเคียงกัน เพื่อวันหนึ่ง ร้านข้าวแกงเล็กๆจะได้เปิดขึ้นอีกครั้ง กลางชุมชนเล็ก หาหะ และเปลี่ยนชีวิตของใครบางคน เหมือนที่เกริกเคยได้รับการเปลี่ยนแปลง ในวันถัดมา เกริกตื่นขึ้นมาแต่เช้า สายฝนยังตกปรอยๆอยู่ข้างนอก เขาเดินเข้าไปในครัวอีกครั้ง เหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีอะไรที่แตกต่างออกไป กลิ่นต้มยำลอยมาในอากาศ เสียงตะหลิวกระทบหม้อดังขึ้น เกริกเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อน และยืนมองหญิงชราที่กำลังคนแกงอย่างชำนาญ เธอหันมามองเขาแล้วยิ้ม ลูกทำอาหารได้ดีขึ้นแล้วนะ เสียงของเธออบอุ่น เหมือนเดิมทุกครั้ง แต่วันนี้มันกลับฟังดูพิเศษมากขึ้น เกริกพยักหน้า รู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่ยังไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อเขาหยิบทัพพีขึ้น ยิ้มให้กับตัวเอง เขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ไม่นานหลังจากนั้น พนักงานจากร้านอาหารในชุมชนเริ่มมาถึง เกริกไม่ได้สวมบทบาทของผู้จัดการอีกต่อไป แต่เขาเป็นแค่พ่อครัวคนหนึ่ง คนที่ยินดีที่จะเรียนรู้และสอนสิ่งที่เขารู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ท่ามกลางเสียงกระทะเสียงหม้อ เสียงการคุยกันของพนักงาน เกริกรู้ว่าเขาได้ก้าวผ่านความอับอายและความสูญเสียมาแล้ว และในที่สุด เขาก็ได้พบความสุขที่แท้จริงในที่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็น ทุกวันในครัวนั้น เขาไม่ได้แค่ปรุงอาหาร เขาปรุงชีวิตใหม่ให้ตัวเอง ให้คนอื่น และให้ทุกคนในชุมชนที่เคยเห็นเขาล้มลง ร้านข้าวแกงเล็กๆของเขาเริ่มมีลูกค้าเข้ามา ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติที่อร่อย แต่เพราะมันเต็มไปด้วยความจริงใจ และความตั้งใจที่สะท้อนออกมาในทุกจานอาหาร เกริกยืนมองร้านของตัวเอง แล้วคิดถึงคำพูดของหญิงชรา อาหารไม่ได้เปลี่ยนโลกแต่เปลี่ยนใจคนได้ ในวันที่ฝนยังคงตก เกริกยิ้มให้กับอนาคตที่กำลังจะมาถึง พร้อมด้วยความมั่นใจว่า เขาจะเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรี และเขาก็รู้ดีว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ลืม ที่จะรักตัวเองและคนรอบข้าง เรื่องราวของเกริกยังคงดำเนินต่อไป เหมือนกับรสชาติของต้มยำ ที่ไม่เคยจบลง แต่จะมีแต่การเติมเต็มเรื่อยไป ทีละคำ ทีละวัน และแล้ววันหนึ่ง หลังจากผ่านไปหลายเดือน ร้านข้าวแกงเล็กๆของเกริกก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในชุมชน ไม่เพียงแค่เรื่องรสชาติอาหารที่อร่อย แต่ความอบอุ่นและความใส่ใจที่เขามอบให้ลูกค้าทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความจริงใจในทุกจานที่เสิร์ฟ หญิงชราผู้นั้นยังคงมาที่ร้านทุกวัน ช่วยเกริกคนหม้อแกงบ้าง ช่วยหั่นผักบ้าง และทำอาหารอย่างที่เธอเคยทำมาตลอด เกริกมองเธอ รู้สึกซาบซึ้งในทุกๆ การกระทำ ไม่เคยบ่นไม่เคยเหนื่อย แค่คอยส่งยิ้มให้เขาทุกครั้งที่เจอกัน วันหนึ่ง เกริกยืนอยู่หน้าร้าน มองภาพลูกค้าที่เดินออกไปพร้อมรอยยิ้ม เขารู้สึกถึงความภูมิใจเล็กๆในใจ ไม่ใช่เพราะร้านมีลูกค้าเยอะ แต่เป็นเพราะเขาได้สร้างบางสิ่งขึ้นมา จากความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น แม่ครับ เกริกหันไปหาหญิงชรา หญิงชรามองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ลูกจะทำให้นี้เป็นร้านที่ดีที่สุดนะครับ หญิงชรายิ้มและลูบหัวเขาเบา หาหะ แม่เชื่อในตัวลูกมาตลอด เธอพูดเสียงเบา แม้ในวันที่ลูกไม่เชื่อในตัวเองก็ตาม เกริกยิ้ม ไม่พูดอะไร แค่ยืนอยู่ข้างๆ เธอ รู้สึกถึงการเติบโตในทุกๆ วัน และรู้ดีว่าเขาไม่ได้เดินคนเดียว ในร้านข้าวแกงเล็กๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเครื่องแกง เสียงหัวเราะของลูกค้า และความรักที่อยู่ในทุกๆมื้ออาหาร เกริกได้ค้นพบสิ่งที่เขาตามหา